วผีอยากให้เธอมาเป็นเพื่อนหน่อย อยากให้ดูแลฉันหน่อย
นี่นะคะ 42 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และยังอีก 1 ห้องรับแขกนะคะ แถมยังมีชุดห้องครัวสไตล์ยุโรป ครบครันเลยนะคะ ราคาแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ ไม่มีทาง
อันไหนว่าสองห้องนอนไงครับ
ห้องนอนที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ห้องนอนของคุณพี่สองคนค่ะ แต่เป็นห้องนอนเด็ก สำหรับลูกของคุณพี่สองคนในอนาคตนะคะ แต่วันนี้ยังไม่มีลูกไม่เป็นไรค่ะ เป็นห้องรับแขกไปก่อน แต่พอวันหนึ่งมีลูกแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นห้องนอนได้ แถมนะคะ เรายังสามารถตีกำแพงทะลุได้อีกทำให้ลูกของคุณพี่อยู่ในสายตาของคุณพี่ตลอดเวลา อากาศถ่ายเททั่วห้องด้วยนะคะ โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ห้องเนี้ย เหมือนเขาเตรียมไว้ให้คุณพี่สองคนเป็นเจ้าของยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ตกลงซื้อนะคะ
นี่ช่าง แค่ซ่อมนิดหน่อยเนี่ย ทำไมราคามันแพงขนาดนี้ล่ะราคาเนี่ยมันปลูกบ้านใหม่ได้เป็นหลังๆเลยนะ
อ้าวทำไมคุณพูดอย่างนี้ล่ะครับทำไมคุณไม่พูดภาษาช่าง
ยังไงอะ
ยังไงล่ะครับบ้านคุณเนี่ยหลังคามันรั่วผมต้องปีนขึ้นไป ปีนมันง่ายนักเหรอผมก็ต้องตั้งนั่งร้านเพื่อจะปีนขึ้นไปซ่อมพอขึ้นไปเห็นมันไม่ได้รั่วรูเดียว รั่วเกือบทั้งหลังคาผมต้องเปลี่ยนใหม่หมดไอ้เปลี่ยนใหม่นะไม่เท่าไหร่มันต้องมายาแนวถ้าไม่ยาแนวแล้วก็มันต้องหยดลงพื้นทีนี้แหละคุณต้องเปลี่ยนทั้งหลังเลยกระดุ้งกระดานวงกบคุณเปลี่ยนหมดอันนี้ผมคิดแต่ค่าของผมยังไม่ได้คิดค่าแรงเลยนะครับ
แล้วใครใช้ให้ทำ
อ๋อใครใช้ให้ทำให้ตายเถอะผมคนบ้านนอกผมไม่รู้อะไรเลยว่าคนกรุงเทพเนี่ยไม่มีน้ำใจ
น้ำใจ น้ำใจเนี่ยนะน้ำใจเป็นแสนๆเลยเนี่ยนะ
ไม่ต้องพูดผมไม่สนใจหรอก ถ้าคุณไม่จ่ายตังค์ผมแล้วก็ ผมแจ้งตำรวจแน่
อ๋อไม่ต้องตำรวจนะไม่ต้องแจ้งฉันน่ะแจ้งให้แล้ว
ๆดี
ทางนี้เลยค่ะคุณตำรวจหยุดมันอยู่ตรงนั้นค่ะคุณตำรวจ อยู่นั่นเลยค่ะจับมันเลยค่ะ
พอดี
เดี๋ยวคุณ ตำรวจมาทำไมอ่ะ
ก็มาจับแกเลยไอ้ช่างหัวหมอ ไอ้ขี้โกง แกคิดจะมาหลอกฟันราคาฉันน่ะเหรอโอ้ฝันไม่เถอะ
เสาไฟล้ม
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย
ขอเชิญตัวไปโรงพักด้วยครับ
เอ้าเฮ้ยนี่มันอะไรนี่มันจับฉันทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คนนี้ค่ะคนนี้ผัวหนูค่ะ
เอ้าตกลงมันยังไงครับเนี่ย
แล้วไอ้ช่างขี้โกงมันอยู่ไหนอะ
ก็มันหนีไปแล้วเลยเนี่ยหนีไปทางนู้นอ่ะเอาไปจับมันเร็ว
โอ้ย หนีไปได้ยังไงแล้วเนี่ย
กินแห้วตามเคย เฮ้ย ทำไมของมาอยู่นี่หมดอ่ะ
อาหมว
เฮีย ทำไมเฮียเอาของฉันเอาไว้อย่างนี้อ่ะ
ก็ว่าต้องการไล่ลือออกจากที่นี่ไง จ่ายมาเลยจ่ายมาเลยฮะนี่มัน3 เดือนกว่าแล้วนะนี่ถ้าลืออยากอยู่ฟรีนะลือก็ไปอยู่วัดนู่นแต่ไม่ใช่ที่นี่
แหมเฮียฉันก็แค่ขอผัดไปก่อนอ่ะไม่ได้หรอ นี่เฮียตอนนี้ฉันได้งานใหม่แล้วนะเงินเดือนต้องเกือบแสนแน่ พอเงินเดือนฉันออกปุ๊บอะฉันจ่ายเฮียปั๊บเลยนะ
อู้ไม่เชื่อถ้าลือไม่จ่ายนะว่าจะแจ้งความให้ตำรวจอะมาลากคอลือเข้าคุก
เฮ้ยยายเฮีย
เอ้ยลือจะมาห้ามว่าทำไม ในคุกเนี่ยนะเลือนอนฟรีไม่ต้องเสียค่าเช่ามันเหมาะสำหรับลือแล้ว
เฮ้ยเฮียอย่าฟังฉันก่อนฟังฉันก่อน
ว่าไม่ฟัง191แล้วครับ ขอแจ้งความครับ เฮ้ยอามวยลือจะหนีไปไหนเนี่ยลือจะหนีนี่เหรอ
น้าบำรุง น้าบำรุงอยู่หรือเปล่า เปิดประตูให้ฉันหน่อย
ใครอยู่วะ เฮ้ย นางเจนนี่นี่ นางเจนนี่แกมาทำไมวะ
นะเปิดประตูให้ฉันหน่อย
อะไรนะจะมาขออาศัยอยู่ด้วย
ก็เออสินางเจนนี่เนี่ยนะมันบอกว่าอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะมันอึดอัดคับแคบหายใจหายคอก็ไม่ค่อยสะดวกมันเลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
อ่ะไปเร็วเดี๋ยวขึ้นไปดูห้องนะเอาของไปเก็บแล้วก็ดูซิว่าห้องเนี่ยมันพอจะอยู่ได้ไหมนะ แล้วของแกมีแค่นี้เหรอวะ
มีแค่นี้จ้ะ
อ๋อแสดงว่าอยู่ไม่นานนะสิ <laughs> ไม่เป็นไรถ้าอะไรขาดเหลือนะเดี๋ยวก็หาใช้ที่นี่ก็ได้หรือถ้าไม่พอแกก็ค่อยกลับไปเอาโอเคไหมไปเอาของไปเก็บ
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหนี่จะเสียงสูงเสียงดังไปไหนวะเนี่ย
ฉันเอ่ยปากหรือยังฮะแค่อนุญาตมันอยู่ที่นี่ ฉันยังไม่พูดเลยเกมมามั่วนะ
ก็ฉันเอ่ยแทนแกไปแล้วไงเรา
ไม่ได้
ทำไมจำไม่ได้วะฮะนางเจนนี่มันเป็นหลานฉันน่ะฮะทำไมฉันจะช่วยมันไม่ได้ฮะ
ถึงจะเป็นหลานก็อยู่ไม่ได้ นี่แหกตาดูซะมั่ง ข้าวของสมัยนี้แพงหูดับตับไหมฮะถ้าจะอยู่ที่นี่มาอยู่ฟรีๆไม่ได้ต้องจ่ายค่าเช่า
ค่าเช่าบ้าบออะไรของแกวะฮะ
อ่ะก็ค่าเช่าบ้านนี่ไงฮะก็ต้องเช่าอ่ะจ่ายมาถ้างั้นไม่จ่ายนี่นะแกก็ไปอยู่ที่อื่นเลยไป
เดี๋ยวนี่ถ้าแกไล่มันไปอยู่ที่อื่นนะฉันก็จะไปอยู่ที่อื่นกับมันเหมือนกัน
ฮะ
จะเสียงสูงไปไหนเนี่ยไม่ต้องฮะเลยให้มันรู้ไปสิวะหลานฉันแค่คนเดียวเนี่ยฉันจะช่วยมันไม่ได้เอาไง
ก็ได้ ให้อยู่ก็ได้ แต่ต้องทำงานแรกนะ
งานอะไรของแกวะ
อยู่งั้นนะต้องไปไหนนะ บ้านนั้นไง มรดก
เฮ้ยจะงุงงิงงุงงิงทำไมอยู่แค่นี้พูดดังๆก็ได้ฟังไม่รู้เรื่อง
บ้านหลังนั้นไง
ดังไปแล้วอุ้ยหูจะแตกเอาพอดีพอดี
ไอ้บ้านหลังนั้นไงที่ฉันได้มรดกมาฮะจนป่านนี้ฉันยังขายไม่ได้ฉันลงประกาศขายก็แล้วลงโฆษณาก็แล้ว จนป่านนี้ยังขายไม่ได้เลย นี่หลานแกเก่งนักไม่ใช่เหรอฮะให้หลานแกขายไงถือว่าเป็นการแทนค่าเช่าไป แกถนัดไม่ใช่งานขายอะฮะ
ได้ฉันขายให้ก็ได้แค่บ้านหลังเดียวจะขายยากอะไรนักหนาขายไม่ได้ให้มันรู้ไป
ฉันจะขาย
โอ้ยงงงิงงงิงอะไรนักหนาน่ารำคาญจริงๆเลยตามมานี่เร็วๆไปดูห้องก่อนอุ้ยงงงิงทั้งวัน
ฉันแค่พูดมันจะขายได้เลยน่าอย่างมันนะโถ่ ไม่รับมุกเลยผัวเฮงซวย
หลวงพ่อครับ ผมก็อยู่รับใช้หลวงพ่อมานานมากแล้วนะครับ ผมไม่เคยร้องขอบนบานอะไรจากหลวงพ่อเลย แต่ว่าครั้งเนี้ยมันจำเป็นจริงๆครับหลวงพ่อ ผมอยากให้หลวงพ่อเมตตาผม ช่วยให้ผมได้งานดีๆสร้างชีวิตสร้างอนาคตต่อไปด้วยเถอะครับ ถ้าหลวงพ่อช่วยผมนะครับ ผมจะไม่ลืมพระคุณหลวงพ่อเลยจริงๆครับ เฮ้ย สวยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย คุณ เป็นไรบ้างครับคุณ เฮ้ยคุณ เฮ้ย เมาแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย
เมาที่ไหนเราไม่เมา เฮ้ย ขับรถจอดเข้าบ้านเข้าประตูซองนี้จอดพอดีเลย
เฮ้ยคุณ เป็นไรบ้างครับคุณ เฮ้ย หมอครับคนไข้เป็นไงบ้างครับ
คนไข้ปลอดภัยดีแล้วครับไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยแต่ที่สลบไปเพราะเมาครับ
แค่เมาเนี่ยนะครับ
ครับเราคนไข้ฟื้นก็กลับบ้านได้แล้วครับ
โอ้โห นึกว่าเป็นมากกว่านั้น ไม่น่าช่วยเลย
และคนไข้ใช่ไหมคะรบกวนที่แผนกการเงินด้วยค่ะ
ฮะ เราต้องเป็นคนจ่ายด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย กระเป๋าตังค์อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ
บ้านหลังเนี้ยเหรอ ที่ฉันจะต้องขายให้ได้ โอเค ไม่น่ายาก สองห้องนอน สองห้องน้ำ พร้อมสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก ไม่มีโปรโมชั่น Yes คอยดูนะ ฉันจะต้องหลอกขายบ้านล้างๆหลอนๆหลังนี้ให้ได้ อยากรู้นะว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
บรรยากาศก็ขมุกขมัวมันเห็นคนฉันไม่กลัวกลัวมันเห็น
น้องพิมพ์นี่สวยมากเลยนะครับ
อย่าให้ไอ้สนธยา ไอ้หมาวัดนั่นไปยุ่งกับน้องด้วยเด็ดขาดนะ
น้องเหรอที่ช่วยพี่
ครับใช่ครับ
อยากได้เท่าไหร่บอกมาเลยบอกพี่มาเลย
ตอนนี้ที่ผมอยากได้มากที่สุด ผมอยากได้งานทำครับ
ดีมากโอ้โหเอ็งเนี่ยช่วยคนถูกไล่น้อง
วอนเธอเองผู้ใจดี
ช่วยมาเป็นเพื่อนฉัน